ฉันได้งานใหม่แล้วนะจ๊ะคอนโดนี้เขาจ้างฉันมาแต่งห้องตัวอย่าง ราคาแต่งห้องนี้อ่ะประมาณ 90,000 กว่าบาท
โอ้ เธอมันเป็นสิ่งที่ฉันฝัน
คุณแม่ ทำไมเดินมาล่ะ
ฉันลงมาจากอ่อนนุช
เธอมารถไฟฟ้าอ่อนนุช
ใช่ฉันมารถไฟฟ้าอ่อนนุช
แล้วเธอเดินมาไกลไหมเนี่ย
แป๊บเดียวมากอ้าวอีนี่ก็มาเนี่ยเห็นไหม แป๊บเดียวเดินมาแป๊บเดียวเพราะว่าเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่ 300
เดินมาจากนี่ประมาณ 350 เมตร
เฮ้ยมันใกล้นะ
ใช่เพราะรถโดนยึดแล้วไง
ไม่แต่ตอนเนี้ย
ก็เลยขึ้นรถไฟฟ้าสะดวกกว่า
กำลังจะถามเลยว่าแล้วเบนป้ายแดงของมึงไปไหน
ไปต่อภาษีป้ายแดงเพราะเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าซื้อใหม่ก็เลยนั่งรถมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนฉันก็เดินมาจากบางจากนิดเดียวเนี่ยปั๊มบางจาก
บางจากคืออะไร สถานีบางจาก
สถานีบางจาก
วันนี้ที่นัดมารู้ไหมว่าฉันจะพาพวกเธอมาทำอะไร
เธอพาฉันมา
กินข้าว
เออ
ฉันจะบอกว่าฉันได้งานใหม่แล้วนะจ๊ะจ็อบใหม่ไม่เล่นแล้วนะละครอ่ะ
เล่นค่ะ มึงต้องเล่นค่ะ
แม่ต้องเล่นค่ะ
นี่ เห็นคอนโดข้างหลังนี้หรือเปล่า คอนโดนี้เขาจ้างฉันมาแต่งห้องตัวอย่าง คอนโดเนี่ยชื่อว่า Ramada Residence by Siamese Asset พูดสิ
Ramada Residence by Siamese Asset
เออโอเค
มึงทำเลที่เนี่ยดีมากคอนโดที่เนี่ยมันอยู่เหมือนใจกลางเพราะว่ามันใกล้ทุกอย่างมากใกล้แบบ
ที่นี่คือสุขุมวิทจ้ะสุขุมวิท87ไม่เหมือนบ้านพวกมึงหรอก
อุ้ย บ้านเราเขาบุรีบ้านเราอ่ะแม่
บ้านเดี๋ยวก่อนบ้านเราสามคนก็คือใกล้กันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมึงจะดูถูกใครมึงดูถูกตัวเองด้วยค่ะ
บูลลี่ตัวเองเล่นๆ
เพราะกูจะบอกว่าที่เนี่ยมันใกล้มากใกล้แบบใกล้ทุกอย่าง
ใช
ใกล้
ใช่ไหม่
เซนจูรี่อยู่ตรงนี้เองเดินไปได้ก็อยู่ตรงรถไฟฟ้าสถานี
ใช่
เออ
ใช่อ่อนนุชแล้วก็มี
อ่อนนุช มีเซนจูรี่เลย
มีโลตัส
แล้ว
โลตัสด้วยโลตัสอ่อนนุช
ด้วยนี่
ใช่แล้วก็มีอเวนิวเดอะฟิลร้าน
เอาไปโอ
ใช่
อาหารข้องกินเพียบ
แล้วก็ในอนาคตถ้าฉันมีลูกเนี่ยตอนนี้ก็คือท้องอ่อนๆแล้วฉันก็ยังจะมีโรงเรียนนานาชาติ
อ๋อ ชื่อโรงเรียนนานาชาตินะ
ใช่ข้างๆ
Snake big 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 ใหญ่ๆ
ดอกมันไม่ใช่
โรงเรียนนานาชาตินี้คือ Wales International School
นะ
โอ
พร้อมกับคน้ใช
คืออยู่ติดข้างๆเลย่เนี่ยข้างๆเลย
คือฉันกางร่มให้ลูกฉันก่อนนะ
โอ้ยฉันลืมทักหมูทะเลยอ่ะ
เธอต้องทักหมูทะก่อน
ฮัลโหลหมูทะ อ๋อผอมไปนะลูกแม่ไม่ให้กินข้าวใช่ไหม
ว้าย
มาไปเดี๋ยวไปก่อน
ป่ะ
แสดงว่าตรงนี้ออกมาจากคอนโดเนี้ยก็จะใกล้ทองหล่อมากเลยใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่5 นาทีถึงทองหล่อ5
ใช่ไหม
นาทีขึ้นทางด่วน ฉั
รีวิวคอนโดเขาต้องทำพามาสวยๆงามๆไม่ใช่เหรออันนี้พามาดูหลังบ้านอย่างนี้เลยเห
อืม
นไม่ได้พามารีวิวคอนโด
รอ
ฉันพามาดูว่าฉันทำห้องตัวอย่างแล้วมันยังสร้างไม่เสร็จไง
อืม
โห
เออ
เธอเลียวอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวก่อน เราเจ้าตัวเนี้ย
แล้วนะ
เนี่ยเซเลบของเราเนี่ย
นั่นนะ
เออปกติน้องหมาห้ามขึ้นค่ะเข้าไม่ได้
อืม
แต่ว่าฉันอยากให้รู้ว่านี่ใครนี่ใคร
อ๋อที่นี่ก็คือที่นี่ห้ามเลี้ยงหมาด้วยเหรอ
โบวี่อ่ะ
โบวี่ก็แค่โบวี่แต่นี่คือน้องหมาหมูทะซีเลบชื่อดัง เธอฉันจะบอกว่าที่นี่เนี่ยคือดูอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเป็นคอนโดปกติใช่ไหมแต่เดี๋ยวสร้างเสร็จนะเธอจะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่
อืม
คือที่นี่ต้องบอกว่ามันเป็น branded residence ไหนเธอออกเสียงสิ
อืม Branded Resident
Branded เลส
brand
แบรนด์นะ
อุ้ยอืม
<laughs> คือเป็นคอนโดที่เขาให้เครือโรงแรมใหญ่ๆ เข้ามาบริหารเพื่อให้คอนโดได้บริการในแบบของโรงแรม
อืม
ฮะ
อืม
เออมึงอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีคอนโดที่เป็นแบบเนี้ยแต่มันจะเป็นคอนโดที่แบบ high-end แบบโคตรแพงอ่ะที่เอาเครือโรงแรมใหญ่ๆเข้ามาบริหารแล้วมันจะได้บริการโรงแรม
อืม
เช่น เวลาพวกแกไปโรงแรมเนี่ยพวกแก ลองนึกซิว่าจะได้บริการอะไรบ้าง
bellboy
มีที่นี่
วอลเล่แม่บ้าน
มีโทรเรียกได้
สปา
มีสปามี นี่ไม่คิดนี่ไม่เคยไปโรงแรมเหรอ
ฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยไปโรงแรมเหรอ
หนูนอนแต่โรงแรมแบบจิ้งหรีด <laughs> ก็คือมีกุญแจ
แล้ว ถ้าสมมติว่าฉันตื่นสายๆอย่างเงี้ยฉันไม่อยากออกไปไหนเราสามารถสั่งข้าวมาได้ไหม
ได้โทรเรียกได้เหมือนโรงแรมเลย
มีห้องอาหารไหม
คือเขาจะมี reception โทรสั่งอาหาร โทรสั่งแม่บ้าน
โอ้โห
โทรจองสปา แล้วก็มีร้านอาหารอยู่บน rooftop เป็นเหมือน sky lounge คือวิวแบบวิว
โอ้โ ห
360 องศา เป็นแบบ sky เป็นวิวกรุงเทพอ่ะ เป็น sky lounge
อืม
เอ้ยเอ้ยจริงๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแม่เอ็มซ้อมพิการ
เลย ซึ่งโรงแรมที่มาบริหารให้ที่เนี่ยเป็นเครือโรงแรมวินเดมเป็นโรงแรมที่เขามีสาขาทั่วโลกอะ9,000
อืม
กว่าที่
โอ
อืม
เออเป็นแบบระดับแบบ
้
5 ดาวเลยแบบว่าวินดัมเขาก็จะมีเครือลูกของเขาใช่ไหมอันนี้เป็นเครือลูกของเขาชื่อว่า
อืม
Ramada ที่
อืม
ราบาดา
นี่ถึงได้ชื่อว่า Ramada Residence by Siamese Asset
ไซมิสโอ้โหถ้าอย่างเงี้ยมันมีเครือโรงแรมมีบริการที่ดีมีวอลเล่มีทุกอย่าง
อืม
ราคาก็จุกๆอ่ะจุกหลีละแม่
ให้ทายเท่าไหร่
ถูกไม่ต่ำกว่า10อะเริ่มต้นนะตัว
12
10 ล้าน
อ่ะเอาเดี๋ยวกูบอกราคาเป็นต่อตารางเมตรแล้วกันนะ คือต้องบอกว่าถ้าเป็นคอนโดที่มีบริการโรงแรมแบบเนี้ยใน
อ๋อ
อืม
ละแวกแถบนี้นะ ราคาต่อ 1 ตารางเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ 3-4 แสน แพงมาก เพราะมันคือสุขุมวิท
แพ ง
แต่ว่าที่เนี้ยราคาต่อ 1 ตารางเมตรคือแสนกว่าบาทเอง
คุณพระ
มึงบอกให้หมูทาคิดด้วย
เป็นไงละ
เพราะว่าที่เนี่ยคือคอนโดของบริษัท Siamese Assets ชื่อ Siamese Assets เนี่ยมันแปลว่าสินทรัพย์ของคนไทย
โอ
มันมาจาก
้
CEO เลยชื่อคุณขจรสิทธิ์ ซึ่งคุณขจรสิทธิ์เนี่ยเขาเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทลิทาเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่ใหญ่มาก จะสร้างแต่ของใหญ่ๆ
อืม อุ้ย
ของใหญ่ ๆ เท่านั้น มึงน่าจะชอบ
นี่เธอจะกำลังจะพาฉันไปหาคุณขจรศิษย์ใช่ไหมเล่าก่อนเร็ว
คือคุณขจรสิทธิ์เขาสร้างของใหญ่ก็จริง แต่เขาน่าจะมีลูกเมียแล้วละมึง
จริงเหรอ
<laughs> ใช่
คงไม่เหลือมาถึงเราใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะพูดถึงเรื่องคุณขจรสิทธิ์เนี่ย
ใช่ อืม
แน่ใจนะว่าไม่ตก บึงกูมีที่บ้านเรามีภาระมีรถเบนซ์กูยังไม่โดนยึดนะ
ไม่ ไม่ไม่ ไม่ฟัง ลิฟต์มันสร้างเสร็จแล้วแต่เขา
อืม
protect ไว้กันรอย
โอ้นี่คือเลียวสุดๆรู้ว่ามันไม่มีใครได้ดูคอนโด
เออ
มึง
ที่ยังไม่สร้างเสร็จ100%
ถ้าสมมติว่าเขา protect ไว้อย่างเงี้ยกูว่ารื้อออกเถอะอีห่ากูว่าน่ากลัวน่ากลัว
ดูเสียวเสียวเนาะเออ
อ่ะคุณขจรสิทธิ์ยัง
เออ
ยังไง
ไงต่อ
คือคุณขจรสิทธิ์เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทลิทา และบริษัทลิทาเนี่ยเป็นผู้รับเหมาที่สร้างแต่ของใหญ่ๆ
อืม
เช่นสนามบิน
อืม
ห้าง แล้วก็รวมถึงไปถึงคอนโดที่แบบใหญ่ ๆ ด้วย
เออ
แล้วเขาก็เกิดไอเดียว่าจริงๆ แล้วอ่ะเราสามารถสร้างคอนโดที่ราคาประหยัดกว่านี้เพื่อคนไทยได้ เหมือนให้คนไทยอ่ะ
เนี่ยดูสิเขาถ่ายงานแล้วเขาไม่ปิดเสียงโทรศัพท์แม่โบ
ได้ เอาจริงกูจะพูดเรื่องคุณขจรสิทธิ์จบไหมเนี่ย
ขอโทษ ขอโทษทีค่ะ กูว่าคุณขจรสิทธิ์อะคงปลื้มปิติในคลิปนี้บ้างอะอีดอกวนไปก็วนมาวนไปก็วนมาต่อคุณขจรสิทธิ์ค่ะ
มาทำ คุณกระจรสิทธิ์ก็เลยมาก่อตั้งบริษัทไซมิสสร้างคอนโดไซมิสแล้วราคาของคอนโดเนี่ยก็เลยถูกกว่า
อืม
อืม
ราคาตลาดทั่วๆไปอ่ะ 15-20%
ดีจัง
เอออ่ะ
ใช่แถวสังขยาไหมคะ
ถึงแล้วถึงแล้วปะลงคือต้องบอกว่าคอนโดนี้มี
ถึงแล้วใช่ไหม
25 ชั้น
เออฮะ
ซึ่งอันเนี้ยคือชั้น 9 แต่เธอดูจากพื้นถึงเพดานอะปกติ
สูงมาก
ที่เพดานมันสูงอะเพราะว่าห้องในห้องอะทุกห้องเลยนะ เพดานจะสูง 4.6 เมตร คืออันเนี้ยเป็นชั้น 9 ก็จริงนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูวิวในหน้าต่างเนี่ยจะเหมือนกับเราอยู่ชั้นประมาณ 15-16 เพราะว่าแต่ละชั้นน่ะมันสูงมาก
อืม
ก็คือทั้งตึกอะมี 25 ชั้น แล้วก็ชั้น M อ่ะเขาก็จะมีพวกนี้ด้วยนะ ส่วนกลางอ่ะมีนี่ด้วย คือฟิตเนสอะไรพวกนี้มีอยู่แล้ว ห้อง meeting room ห้องแบบว่า
อืม
เออเหมือนเป็นแบบ multi purpose แบบ co-working space อะมีอยู่แล้ว
โอ้มาติดโพโพนะ
ไหนเธอลองเปิ
ค่ะอยู่ดีๆนะลูก
ดห้องที่เธอเป็นคนดีไซน์สิ
แอม
เธอเป็นคนแต่งใช่ไหม
ฉันเป็นคนแต่งเอง 100%ในห้องนี้
อ่ะจบหรือเปล่า
ฉันไม่ได้จก ฉันไม่ได้จกตา ฉันมีคลิปเป็นหลักฐานว่าฉันแต่งเองจริงๆ แล้วฉันเป็นคนออกแบบเองด้วย
อ่ะเปิด
เอาล่ะ เชิญค่ะ
เธอ มันเป็นสิ่งที่ฉันฝันแล้วไม่กล้าฝัน เธอสวยมาก เธอตอนแรกที่เธอ
เธอพูดจริงหรือเปล่าเธอปลอมเธอปลอมเธอจกฉันกลับหรือ
ไม่ต่อไม่ตอนแรกอ่ะ
ไม่สวยสวย
เปล่า
เธอ
สวยแล้วถ้าอย่าง
ด
เออ
เงี้ยต้นไม้อยู่อย่างเงี้ยมันไม่ตายเหรอเธอ
ี เออใช่
เออเพราะว่ามันเป็นต้นไม้จริงต้นไม้จริงใช่ไหม
เออ ต้นไม้ต้นไม้จริง
จริง อย่าเด็ดนะแม่ใบละพันนะ
เออต้นไม้จริงที่แพงด้วย
อุ้ย
เออมอนสเตอร่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ปกติการปลูกต้นไม้ข้างในคอนโดแล้วเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ตรงระเบียงอ่ะมัก
เออ
เออ
จะตายใช่ไหมบูม
อืม
ใช่ใช่
อีนี้ต้นไม้ปลอมยังตายเลยอี
ใช่
เออคนบ้าอะไรปลูกต้นไม้ปลอมยังตายอ่ะปลูกแล้วต้นไม้ปลอมหัก
ดอก
ล้ม
ต้นไม้ปลอมหักล้มแล้วก็
ล้มแล้วก็หักแล้วก็
ล้ม
หักแล้วก็
ตาย
หักแล้วก็ตาย
ตาย
เออไม่แต่ว่าฉันก็เหมือนกันฉันปลูกที่คอนโดฉันต้นไม้ฉันก็ตายเว้ยคือสาเหตุหลักๆที่ต้นไม้ตายเพราะอะไรรู้ป่ะในคอนโด
อืม
มันไม่มีการหมุนเวียนอากาศต้นไม้ก็เลยตายแต่ว่าที่คอนโดเนี้ยเขามีเธอมองขึ้นไปข้างบนเห็นเหนือแอร์ไหม
เออ
ว่าเครื่องนี้เขาเรียกว่า air ventilation คือเป็นเครื่องที่หมุนเวียนเอาอากาศข้างนอกเข้ามาข้างใน คือเวลาเราเปิดเครื่อง
ดีฮะ
ไม่ว่าจะเราอยู่หรือไม่อยู่เปิดแอร์หรือไม่เปิดแอร์เราสามารถหมุนเวียนเอาอากาศข้างนอกเข้ามาข้างใน
อืม
แล้วถ่ายเทอากาศข้างในอ่ะออกไปข้างนอก
ออกไปข้างนอก
ต้นไม้อ่ะเขาต้องการการหมุนเวียนของอากาศเออซึ่งไอ้เครื่องนี้มันช่วยหมุนเวียนอากาศตลอดเวลา
อืม อ่าฮะ
เวลาเราไม่อยู่ห้องเราเปิดเครื่องนี้ไว้
อืม
มันก็หมุนเวียนอากาศได้ แล้วก็ที่สำคัญ เวลาสมมติข้างนอกอากาศร้อนเห็นไหม
เออเออใช่ฉันก็ว่าอยู่
เออ เข้ามาข้างในเขามีตัวแปลงอากาศให้เย็นก่อนเข้ามา
เฮ้ย
เออคือลดความร้อนก่อนให้เข้ามาทำให้ห้องอ่ะไม่ได้ดึงเอาแบบความร้อนข้างนอกเข้ามาใช่ปะและที่
อืม
เออ
สำคัญมันกรอง PM 2.5 เว้ยได้ 99% ก่อนเข้ามา
ฉันคิดว่าการแต่งห้องครั้งนี้เธอว่าเท่าไหร่แม่เอ็ม
มึงจากที่กูแต่งห้องกูอะยังไม่ได้เท่านี้ก็หมดกับ400,000
ราคาแต่งห้องนี้อ่ะประมาณ 90,000 กว่าบาท เฉพาะเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหลักๆอ่ะ
จริงเหรอ
50,000
ใช่แต่ถ้ารวมต้นไม้อะต้นไม้ประมาณ 20,000
มันนิดนิดมันก็แบบถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็แสนนิดนิดจริงๆอ่ะ
ใช่แสนนิดๆแสนนิดๆการออกแบบห้องตรงนี้เนี่ยคือฉันน่ะอยากจะทำให้ห้องอ่ะมันเหมือนบ้านอะไรอย่างเงี้ยห้องเนี้ยชั้นล่างเนี่ยประมาณ31ตารางเมตรชั้นบนอีกประมาณมันมีชั้นลอยด้วย 11ตารางเมตรทั้งหมดอ่ะ42ตารางเมตรห้องเนี้ยแล้วฉันก็เห็นว่าตรงเนี้ยมันมีพื้นที่ที่มันกว้างขวางอ่ะฉันอยากจะทำให้มันเหมือนเป็นแบบห้องนั่งเล่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยที่เข้ามาแล้วแบบว่าแบบคนนั่งกันได้เยอะๆแล้วก็ดูอบอุ่นเหมือนบ้านอะไรอย่างเงี้
อ่าฮะ ฮะ
อืมอืม
ย เลือกเอาโซฟา2ตัวสังเกตคอนโดมันจะต้องมีโซฟาตัวเดียวแล้วเป็นไซส์เล็กใช่ไหมนี่ฉันเอาโซฟาไซส์เล็กมาเหมือนกันตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ
มีแค่ตัวเดียว
9,000 กว่าบาท
อือฮึ
เอามา2ตัวซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าถูกนะ 9,000 กว่าบาทแต่มันก็ไม่ได้ว่าแพงคือพรมเนี่ยก็คือจะเป็นการกำหนดว่าตรงนี้นะคือห้องนั่งเล่นแล้วตรงนี้เนี่ยแยกมาก็เป็นโซนกินข้าว
อืม
ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะทั้งห้องอ่ะมันเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันเดียว
เจ๋งว่ะ ฉันชอบแล้วที่สำคัญฉันรู้สึกว่าไม่อึดอัดอะทั้งที่มันดูเยอะแต่มันทำไมไม่อึดอัดวะเธอ
ที่มันไม่อึดอัดเพราะว่าเพดานมันสูง
อ๋อ
เออจริง
เพดานมันสูง 4.6 เมตรไงเนี่ยเงยขึ้นไปดิพอเพดานสูงปุ๊บ
เออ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 
มันดูทำให้ห้องมันดูใหญ่ขึ้นมากแล้วก็โต๊ะนี้เนี่ยโต๊ะเนี้ย ราคา
เท่าไหร่เออเนี้ยเหมือนหินอ่อนเลยอะ
หินอ่อนหินอ่อนจริง
หรอ
4,900
ฮะ
เออเก้าอี้เนี้ย 1,200
เรียนมาจากไหนอะ
อ๋อฉันก็เก่งการหานี่ตู้วางทีวี 6,000 กว่าบาท
อันนี้เก๋ฉันไม่เคยเห็นอันนี้ฉันไม่เคยเห็น
และโต๊ะอันเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ
แล้ว 2,000กว่าบาทอะ
โต๊ะนี้แพงนะโต๊ะ2อันเนี้ยประมาณแบบ 5,900 อ่ะ2อันมันมีโคมไฟด้วย
ยังไง
เอออันนี้
โคม
ด
โคมไฟเนี้ยเก๋
ไฟเนี้ย
ี
2,000 กว่าบาทเอง
ฮะ
จริง
ที่ไหนอะ
อันนี้ Chic Republic ดูแพงเนาะ 2,000 กว่าบาทเอง
เออที่ดูเออ
อันนี้ดูแพงดูแพงฉันชอบฉันชอบฉันขอ
มันดูเป็นแบบ วินเทจอะเนาะ
ใช่
แล้วทำไมแบบเข้ามาในห้องปุ๊บฉันรู้สึกว่าแดดมันไม่แรงเลยอะ
อ๋อ
เออ
เออ ที่คอนโดเนี้ยเขามีเทคโนโลยีกันความร้อนเข้ามาข้างในเว้ย
ด้วยเหรอ
จริงเหรอ
ด้วยคือด้วยผนังของเขาเนี่ยผนังของเขาอ่ะเป็นผนังพิเศษที่ข้างในอ่ะมันมีคล้ายๆ
อือหือ
feel เหมือนเป็นแบบเป็นตัวที่ช่วยกันความร้อนได้อยู่มันเป็นฉนวนน่ะ
เออ
อืม
อยู่ข้างในมันก็เลยกันความร้อนและที่สำคัญกระจก
นี่ลองดู ใช่ไหมจบ
มึงเปิดดู
โอ๊ยแม่
แดดแรงมะ
แดดแรง
แดดแรงใช่ปะแต่ลองปิด
นรกสวรรค์อะ
แต่ลองปิดลองปิด
โอ้สวรรค์
คือกระจกเนี้ยมันเป็นกระจกพิเศษเขาเรียกว่ากระจก
เห็นไหม
Low E ที่มันช่วยกันความร้อนได้เกือบจะ
เออ
70% น่ะความร้อนที่ผ่านเข้ามา
เนี่ยภาพชัดๆเลยแม่
อีกรอบนึงให้ดูโอ้โหน่ากลัวว่ะ แล้วก็มันไม่ได้กันแค่ความร้อนด้วยเธอสังเกตไหมเปิดออกไปปุ๊บเสียงรถดังมากเปิดอีกรอบ
อืม
อ๋อใช่เพราะมันติดถนนไง
เห็นไหม เนี่ยเสียงรถดังมากแต่พอปิดปุ๊บ
โห โอ้ my god
เงียบ
ฉันรู้สึกดี
และมันไม่ใช่แค่ผนังฝั่งนี้นะผนังที่กั้นระหว่างห้องสองห้องอ่ะเขาก็ใช้เป็นผนังพิเศษที่ช่วยกันเสียงสมมติถ้าเธอจะต้อง
เพราะฉะนั้นคนจะทำอะไรกัน work กันก็ไม่ติด
ฉันแบบ
work คืออะไรนั่งทำงานอย่างเงี้ยเหรอ
เออเชียร์เชียร์
นั่งทำงานเธอมีเสียงด้วยเหรอ
นั่งทำงานบนเทียนไง
อ่ะ
มันไม่ใช่แค่ผนังคือประตูอ่ะประตูเขาก็เป็นใช่ปกติอะเสียงมันจะแบบเวลา
ประตูด้วยเหรอ เวลาคนเดินอะไรอย่างเงี้ย
เดือใช่พลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ยประตูนี้ก็เป็นประตูที่กันเสียงเลย
โอ้โหถือว่าโอเคอะเธอ
เขาให้ของดีเออเธอไปดูห้องน้ำไหม
ดีเลยแหละถ้าอย่างนั้นน่ะ
ห้องน้ำฉันก็แบบแต่งเบาๆพอ
เฮ้ย
กรุบกริบห้องน้ำไม่แต่งแบบไม่แบบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถเนี่ยต้นนี้แบบราคาสมมติว่า100
บ้า
200กระถาง100อะไรอย่างเงี้ย แก อ่ะแกฉันให้แกดูแกเห็นว่า
ยังไงคะ
ห้องน้ำเนี่ยพื้นมันอะอยู่สูงจากพื้นข้างนอกเห็นปะ
เออเพราะอะไรอ่ะ
มันคือมันเป็นท่อ
ใช่ไหม เออ
คือระบบท่อน้ำที่เนี้ยเขาซ่อนอยู่ตรงนี้เลย
เขาอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีปัญหาว่ารั่วซึมลงไปชั้นล่าง แล้วก็ไม่มีปัญหาว่าห้องข้างบนจะรั่วซึมมาลำคาญเรา และเราอะสามารถมันมีช่องให้เขาอะเปิดซ่อมได้เลย และที่สำคัญเธอเคยเป็นไหมไม่ได้อยู่ห้องนานๆกลับเข้ามาเปิดมา คือเหม็นกลิ่นห้องน้ำแบบเหม็นมากทั้งๆที่แบบเฮ้ยไปชะโงกดูก็ไม่ได้มีอะไรลอยอยู่ในนั้น
กิน
แต่มันก็เหม็น
อ๋อแต่บูมอะคือทุกวันเลยเปิดไปก็เบ็ดทุกวันไม่ต้องออกไปไหนห้องบูมอะ
ของฉันหอม
อันเนี้ยที่นี่ไม่เป็นเพราะเขาแยกท่อไอ
เหรอ
อ่าฮะ
เออคือกลิ่นเหม็นมันเกิดจากการที่เขาอะรวมท่อล้างมือกับท่อโถส้วมไว้ด้วยกัน
รวมท่อไว้ด้วยกัน
แต่อันเนี้ยเขาแยกท่อเลยกลิ่นเลยไม่ตีกัน ครัวเนี้ยมันเป็นครัวสำเร็จที่เขามีแถมมาเว้ยแล้วฉันชอบ detail เล็กๆน้อยๆของเขามากเธอดูนี่อันนี้แถมมาหมดเลยนะเขาให้คว่ำจานตรงนี้เธอ
ดีจัง
คือ
เออเลิศเนาะ
มันไม่ต้องมาวางแบบที่คว่ำจานเกะกะข้างๆเลย่อ่ะมันคว่ำตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นที่รองน้ำคือคว่ำปุ๊บพอน้ำหยดออกมาก็อยู่ตรงนี้เลยเว้ย
อ่าใช
อ๋อแล้วเขามีที่ดูดกลิ่นให้ตรงนี้
โอ้โห
มีที่ดูดกลิ่นแล้วเนี่ยฉันชอบ
ด้วย
detail เล็กๆน้อยๆที่มันใช้ได้จริงอย่างเงี้ยคือทำมาให้เลยอ่ะ
อ่า
เออนี้ดีจังเออนี้ดี
พวกลิ้นชักเขาก็เนี่ยมีแบบมีช่องมีอะไรที่แบบทำมาให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเธอฉันลืมเล่าเรื่องผ้าม่านเนี่ยเธอไม่ทักฉันหน่อยเหรอว่าผ้าม่านนี่มันเป็นแบบมันเป็นห้องที่เป็นแบบผ้าม่านมีผ้าม่านตรงผนังนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แปด เออแปลกแปลก
ที่มาเพราะอะไรรู้ป่ะเนื่องจากงบอะมันคือประมาณแบบ90,000กว่าบาทงบในการตกแต่งอะเออแล้วฉันก็เลยคิดว่าถ้าฉันทำ built-in อะผนังเนี้ยมันจะแพงมาก
อ๋อ
เออแล้วฉันก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้มันสวยดี แล้วฉันก็เลยเอ้ยงั้นเปลี่ยนมาติดผ้าม่านผ้าม่านนี่มันคือแค่หมื่นกว่าบาท
ไม่แต่ไม่ติดนะ
มันช่วยแบบว่าทำให้มันเหมือนผนังมันได้รับการตกแต่งให้ดูมีอะไรโดยที่ใช้เงินแค่หมื่นกว่าบาทอ่ะ
ดูมีอะไร อันเนี้ยถูกอันเนี้ยถูกอันนี้ไอเดียดีอันนี้ไอเดียดี
เออแล้วมันก็ดูอลังการ เออ แล้วก็กระจกอันเนี้ยอีก
เออนี้สวยเหมือนทวีภพ
สวยไหมคือ กระจกอันเนี้ยมันมาจากการที่ฉันอยากให้มีกระจกในห้องเพื่อทำให้คอนโดมันดูกว้างขวางขึ้นแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าฉันสั่งทำกระจก
เออ
built-in อ่ะมันจะแพงมากก็เลยไปร้านกรอบรูป
มันก็จะแพงนี่
ฉันไปเลือกอันนี้คือกรอบรูปแต่ฉันให้เขาว่าใส่เป็นกระจกมา
อืม
แล้วเอามาติดแทน
หาทำ หาทำไห
หาทำ
เออ
มหาทำ
คือต้องบอกก่อนเลยว่าคอนโดที่เนี่ยทุกห้องจะมีชั้นลอยแบบนี้ แล้วนี้เนี่ยชั้นลอยเนี่ยเขาก็ทำเป็นหนึ่งห้องนอนมีกั้นอะไรกั้นแอร์เรียบร้อยเสร็จสรรพ
โอ้ย
งบ 90,000 กว่าบาทเนี่ยรวมห้องนี้ด้วย
รวมเตียงด้วยเหรอ
ใช่ซึ่งเตียงเนี้ยฉันจ้างช่างมาทำ
เฮ้ย
ฉันจ้างช่างไม้แล้วก็ไปซื้อไม้อะมาประกอบเองคุณแม่
แล้วก็ผ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ส่วนผ้าเนี่ยเธอผ้าเนี่ยคือเศษผ้าที่เหลือจากผ้าม่าน
เอ
ก็เลย้เอามาจับทำ
ย ได้จริงว่ะใช้งานได้จริง
โต๊ะนั้นด้วยโต๊ะเห็นโต๊ะเครื่องแป้งไหม
อ่าอ่า
อืม
โต๊ะเครื่องแป้งก็คือเศษไม้ที่เหลือจากเตียงอ่ะก็เอาไปทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
อ่าอ่า อ๋อ
คือ เบ็ดเสร็จเตียงกับโต๊ะเครื่องแป้งทั้งไม้และค่าแรงอ่ะ 15,000
อ๋อกูว่าแล้วทำไมแบบประหยัด
เออ
<laughs> เพราะอย่างนี้ไงเพราะอย่างนี้นี่ไง
ไม่ก็นี่ไงบ้านมึงไงก็เอาผ้าดิบที่คลุมตัวเอาไปทำผ้าม่านได้เหรอก็ไง
เอา ที่เนี่ยคือมันมีห้องแบบทั้งหนึ่งห้องนอนแล้วก็มีสองห้องนอนด้วยทั้งสองห้องนอนก็จะไซส์ใหญ่กว่านี้
อื
อืม
ม
แต่ฉันมองไปเหลือบเห็น
เออ
มีห้องใต้หลังคาด้วยเหรอมึง
อ๋อมันมีประตูห้องนี้เป็นห้องสำหรับหมูทะ
<laughs> เธอแล้วก็ถ้าโยนเหรอ
อีดอกแล้วยังไงให้มันลอยไปเหรอ
โยนไงโยนตูด
โยน หมูทะปึ้งเข้าไป เขาซ่อนแอร์คอมเพรสเซอร์ไว้ตรงนี้
อื
แล้วมันมีการระบายอากาศออก
ม แต่ก็ดีนะเสียงก็ไม่ดังด้วยเนาะ
เสียงไม่ดังแล้วก็ที่สำคัญเวลาช่างเชิงจะไปเนี่ยคือเขาก็สามารถมีช่องเนี้ยเป็นช่องแบบ
เออ
service ได้
อืม
แล้วเป็นคอนโดที่เหมือนเขาแบบเหมือนเอาแบบปัญหาของคอนโดหลายๆที่อะมาแก้ปัญหาแล้วก็มาอยู่ในเนี้ยเธอว่าปะ เหมือนแบบว่าปัญหาห้องเธอก็มีเยอะเหมือนกัน
เออก็ได้โบ เหรอ
<laughs> แม่ โอ้โหเธอแล้วห้องเนี้ยราคามันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยอลังการงานสร้างขนาดเนี้ย
ห้องเนี้ยราคาประมาณ5 ล้านกว่าบาท
จิบจิบ
คือตอนนี้ห้องตัวอย่างอ่ะเปิดให้เข้าชมได้แล้วนะก็คือห้องนี้นั่นเองนะคะที่โบวี่ตกแต่งสามารถเข้ามาชมได้แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปได้อยากจะบอกว่าถ่ายรูปห้องนี้สวยมากทางคอนโดจะเอาเป็นจุดเช็คอินด้วยนะคะ
อืม
สามารถแบบมาถ่ายรูปเช็คอินได้
มาถ่ายเพราะว่าเดินทางมาง่ายด้วย
ตรงนี้อยู่ตรงสุขุมวิท 87 ก็คือ่นั่งรถไฟฟ้าออน
ใช มาลงอ่อนนุชก็ได้หรือลงบางจากก็ได้แล้วก็พอลงเสร็จปุ๊บเราก็เดินมา350เมตรหรือว่าถ้าใครอยากจะมาทองหล่อขับรถมา5นาทีก็ถึง
ใช่ แล้วก็ฝากติดตามนะคะบ้านโบวี่นะคะในคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อยากให้มาชมกันค่ะจริงๆฉันมีแต่งห้องตัวอย่างที่นี่อีกห้องหนึ่งด้วยนะแต่ยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่จะถ่ายให้ชมกันนะคะ
อืม อืม
อืมสวยเชียร์ดีเนาะได้เนาะโอเป๊ะเนาะโอ้มา
ดีค่ะ สวย ดี เราคือเอา
โอ้เย่โอ้เย่มาเลย
สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษสุดๆได้นะคะก่อนที่จะเข้าไปชมห้องตัวอย่างค่ะโดยเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยหรือว่าไปคลิกลิงก์ที่โบใส่ไว้ตรงแคปชั่นก็ได้ค่ะง่ายๆ